อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่แม่น้อยอยากทำมากเวลาไปไต้หวันนะคะ ที่แม่น้อยไม่เคยได้ทำเลยก็คือการปั่นจักรยานค่ะทุกคน ไต้หวันเขาจะมีจักรยานแบบนี้เป็นจุดให้นะคะ เยอะมากค่ะทุกคนแล้วคนส่วนใหญ่ที่นี่ก็ชอบปั่นจักรยานนะคะ มอเตอร์ไซค์จักรยานนี่จะเยอะมากๆทุกคน เวลาใช้ก็ไม่ยากค่ะเนี่ยกดปุ่มสีเขียวแล้วก็แตะบัตรโยโย่ค่ะบัตรโยโย่เขาเรียกบัตรโยโย่นะเออก็ประมาณนี้ก็ดึงรถออกมาใช้ได้ ขี่เวลาเราไปจอดเราก็ไปจอดตามที่ที่เขาให้จอดแล้วก็แตะบัตรอีกทีก็เรียบร้อย คือแม่น้อยอยากขี่มากแต่มันขี่ไม่ได้เพราะอะไรรู้ไหมคะ ก็มีเด็กๆไปด้วยทุกคน ก็มีลูกไปด้วยเนาะมันก็ลำบากเนาะลูกก็ยังเล็กๆอยู่ <laughs> เป็นอย่างหนึ่งที่แม่น้อยอยากขี่มากเนี่ยวันวันนี้สามีไปขี่สามีถ่ายมาให้ดู อิจฉามากทุกคนแม่น้อยอยากปั่นอยากปั่นเล่นรอบเมืองรอบบ้านเมืองเขาเนาะอยากดูนั่นดูนี่ แต่ไม่มีโอกาสเลยสักครั้งเลยทุกคนเดี๋ยว เดี๋ยวต้องหาโอกาสหนีเด็กๆไป <laughs> โอเคค่ะ ถ่ายมาให้ดูเท่านี้
是。